ข่าวดีเราชนะกลุ่มนี้มีสิทธิ์ได้รับเงินรวดเดียว 8,000 บาท คลิปนี้มีข้อมูลมาฝากนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับโครงการเราชนะนะคะ จะมีอยู่1กลุ่มนะคะ ที่ได้รับเงินรวดเดียวเลยนะคะ 8,000 บาท อัปเดตข่าวล่าสุดวันนี้วันที่ 19 พฤษภาคมนะคะนำข้อมูลมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจนะคะ ด้วยการกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับโครงการเราชนะนะคะ จะมีกลุ่มนี้นะคะ ที่จะได้รับเงินรวดเดียว 8,000 บาท ก็คือเราชนะกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็ได้ยื่นทบทวนสิทธิ์ไปนะคะ วันนี้นะคะผอ.สำนักเศรษฐกิจการคลังนะคะ ก็ได้เปิดเผยนะคะ ว่าโครงการเราชนะเนี่ยเตรียมจะประกาศผลการทบทวนสิทธิ์นะคะสำหรับประชาชนกลุ่มพิเศษนะคะ ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตอนที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะ ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติ และได้ทำการขอทบทวนสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์นะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 6 มีนาจนถึง 13 พฤษภานะคะ จะมีการประกาศผลนะคะ ในวันที่ 21 พฤษภาคมนี้นะคะ กลุ่มนี้นะคะจะสามารถเช็คผลการทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ เช็คได้ 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกก็คือ เช็คที่ www.เราชนะ.com นะคะ เกตก็ได้นำลิงก์ของเว็บไซต์นะคะ วางไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะ นั่นก็คือช่องทางของ call center ธนาคารกรุงไทยนะคะ สามารถโทรไปได้ที่เบอร์ 021111122 นะคะสำหรับคนที่เช็คผลแล้วผ่านนะคะ จะได้รับวงเงินครั้งแรกเนี่ย 8,000 บาทเลยนะคะ 8,000 บาทนี้มาจากไหนนะคะ 8,000 บาทนี้ก็คือ 7,000 ในรอบแรกนะคะ แล้วก็บวกอีก 1,000 ซึ่งเป็นเงินของการขยายโครงการในครั้งนี้นะคะ เงินก็จะเข้า ในวันที่ 22 พฤษภาคมเลยนะคะ กลุ่มที่เป็นกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะเข้าบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็จะมีอีก 1,000 บาทนะคะ เข้าวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะ สามารถใช้งานในระยะเวลาโครงการเหมือนกับคนอื่นๆนะคะ ใช้ได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่จะสามารถเช็คนะคะ ผลการทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ รอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับกลุ่มที่แสดงความประสงค์ทบทวนสิทธิ์นะคะ โดยการยื่นภาษีปี 63 ผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ภายในระยะเวลาที่กำหนดก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็รวมถึงกรณีที่มีผลการพิจารณาข้อมูลข้อเท็จจริงคลาดเคลื่อนนะคะ ก็สามารถตรวจสอบผลการคัดกรองได้ใหม่นะคะ วันที่ 21 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ ก็สามารถเช็คได้ใน 2 ช่องทางเหมือนกันนะคะ ถ้าผ่านเนี่ยก็ รับไปเลยนะคะ 8,000 ในวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ขอทบทวนสิทธิ์ไปนะคะ ยังไม่ได้สักทีนะคะ แล้วก็ใครที่ขอทบทวนสิทธิ์ไว้บ้างนะคะ ก็มาคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะคะ ว่าทบทวนสิทธิ์ไปแล้วเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าถึงวันที่ 21 แล้วนะคะ ประกาศผลแล้วได้ผลเป็นอย่างไรนะคะ มาแชร์กันนะคะ และถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ เกดก็จะมาแชร์นะคะ มาบอกเพื่อนๆผ่านทางช่องทางนี้ เพียงเพื่อนๆกดติดตามกันไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ฟังคลิปนี้จบนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะ ก็ช่วยกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามกันค่ะ สวัสดีค่ะ